บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ วันนี้พาไปเที่ยวจีนนะครับ ไปเที่ยวที่ มณฑลเจียงซูนะครับ เมืองไท่สิงนะครับ มีอาเฮียนามว่าอาเฮียจางนะครับ ทำงานเป็นผู้จัดการแผนกสินค้าด้านเคมีภัณฑ์มาประมาณ ยี่สิบ ปีอ่ะพอเราพูดถึงจีนก็ต้องสำเนียงไปทางนี้นะ อ่านะครับเขาบอกว่าอย่างนี้คือบริษัทเนี่ยก็ไปจับได้นะครับ เจ้านายของเฮียจางเนี่ยเขาก็ไปจับได้ว่าเฮียจางเนี่ยเขาแอบงีบหลับคาโต๊ะทำงานในเวลางานนะครับ ซึ่งจริงแล้วการหลับในเวลางานเนี่ยนะครับ คือถ้ามองในมุมของนายจ้างมันก็เรื่องใหญ่ใช่ไหมล่ะ โอเค ถ้าพักกลางวันอะไรนั่นก็ไม่เกี่ยวนะ แต่เขาไปงีบหลับในเวลางานนะครับนายจ้างบอกเฮ้ยเรื่องใหญ่เว้ยไล่ออก ไล่เฮียจางออก เฮียจางก็บอกเฮ้ยไล่อย่างนี้ไม่ถูก ผมนี่รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็ไปถามนายจ้างนะครับ นายจ้างก็บอกไม่ได้คุณหลับในเวลางานเฮียจางบอกเฮ้ยนาย ผมอะต้องหลับสิเพราะว่า เมื่อคืนน่ะผมมาทำงานดึกกว่าผมจะกลับบ้านเนี่ยถึงเที่ยงคืน แล้วผมยังไม่คิดโอเลยเพราะว่าผมมาขับรถไปหาลูกค้ากลับบ้านจนดึกดื่น ตื่นเช้ามาก็ต้องไปหาลูกค้าก่อนเข้าบริษัท มันก็ต้องมีง่วงกันมั่งแหละอะไรเงี้ยนะ เออผมผมทุ่มเทโอก็ไม่เอา แต่บริษัทไม่เห็นความดีของพี่เฮียจางก็ไล่ออก เฮียจางก็บอกไม่เป็นไรไล่ก็ไล่ไป ยื่นฟ้องบริษัทนะครับ ยื่นฟ้องบริษัทนะครับ เรียกค่าชดเชยนะครับ แทนการเลิกจ้างเนี่ยนะครับ เป็นเงินนะครับ สามแสนห้าหมื่นหยวน อ่า อ่า สามแสนห้าหมื่นหยวนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณล้าน ล้านกว่าบาท ล้านห้า ล้านหกนะครับ เขาบอกว่านะครับ ผู้พิพากษาก็บอกว่า ในการนอนในที่ทำงานเนี่ยนะครับ อาจจะผิดกฎบริษัทจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อบริษัท แถมเฮียจางเนี่ยก็เพิ่งกระทำความผิดเพียงครั้งแรก การที่บริษัทไล่ออกนั้นเนี่ยถือเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะครับเขาเขาบอกว่าประเด็นเนี้ยเขาก็เป็น เรื่องโต้เถียงในโซเชียลของจีนเลยนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็บอกว่าเอ่อ การงีบในที่ทำงานเนี่ยมันก็ผิดใช่ไหมล่ะต่อหน้านายจ้างเนี่ยนะฮะแต่ว่าบริษัทก็แรงเกินไปจริงๆน่าจะออกหนังสือตักเตือนอะไรก็ว่ากันไป แต่คดีนี้เฮียจางบอกไม่เป็นไรฉันได้เงินมาล้านกว่าบาทแล้ว ฉันไปสมัครงานที่ใหม่ก็ได้นะครับ ก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ถ้ามาดูกฎหมายไทยนะตามกฎหมายแรงงานไทยนะ การเลิกจ้างเนี่ยนะครับถามว่าเลิกจ้างได้ไหมได้ แต่ว่าจะต้องจ่ายค่าชดเชยอ่าก็ว่ากันไปทำงานมากี่ปีค่าชดเชยเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป แต่ว่ามันจะมีการเลิกจ้างที่นายจ้างเนี่ยสามารถไล่ออกได้เลยโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เช่นอะไรมาดูกันบ้างนะครับ ก็คือว่า ทุจริตถ้าถ้าลูกจ้างนะอยากจะไล่ เอ้ยขอโทษถ้านายจ้างนะอยากจะไล่ไม่ใช่อยากสิ ถ้านายจ้าง จะบอกว่าอยากก็ไม่เชิงนะมันก็ไม่มีใครอยากนะ สมมติว่าเอางี้ถ้าลูกจ้างถูกไล่ออกถูกนายจ้างไล่ออกก็ต้องมาดูว่าการไล่ออกของนายจ้างเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่ชอบคือเหมือนเฮียจางเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ทำผิดอะไรร้ายแรงก็ไม่ได้ทำให้บริษัทเสียหายถ้ามาไล่ออกไอ้นี่นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ถ้าสมมติเฮียจางหรือลูกจ้าง ไปทุจริตกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้างเช่นลักทรัพย์นายจ้างอ่ากล้องวงจรปิดเห็นเลยเอา ของในบริษัทไปใช้ส่วนตัวไอ้นี้ไล่ออกได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยหรือ จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอ่ะสมมติว่า ขับรถ กระบะใช่ไหมล่ะ คือขับรถกระบะของโรงงานอะไรเงี้ยไปแบบขับโดยไม่รู้ว่าจงใจหรือว่าตั้งใจจะทำให้ ทรัพย์สินของบริษัทเสียหายขับรถกระบะไปชนหรืออะไรเงี้ยนะจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายนะอ่าอันนี้อันนึงเออนี่อันนี้เข้ารถกระบะประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงอ่าโอเคสมมติย้อนกลับไปอาชีพรับรับจ้างขับรถให้นายจ้างเนี่ยประมาทเลินเล่อเลยเห็นเลยว่ากล้องจับได้เขาเรียกอะไร จี พี เอส จับได้ว่าซ้ายขวาซ้ายขวาเร่งความเร็วบริษัทบอกห้ามขับเกินเก้าสิบไอ้นี่เหยียบหนึ่งร้อยสามสิบแล้วไปชนไอ้อย่างเงี้ยถือว่าประมาทเลินเล่ออ่าอย่างนี้ถือว่าให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงไอ้นี่แน่นอนก็ไล่ออกได้เลยนะครับ ฝ่าฝืนระเบียบการทำงานโดยนายจ้างได้ออกหนังสือเตือนไปแล้วอ่าอย่างกรณีสมมติว่าเฮียจางอยากจะหลับ ก็หลับได้แต่สมมติได้รับหนังสือเตือน ว่าถ้าสมมติทำผิดอีกจะไล่ออกไอ้อย่างนี้ถือว่าอ่ะถ้ายังหลับอีกโอเคไล่ออกได้นะครับละทิ้งหน้าที่การงานเป็นเวลาสามวันติดต่อกันโดย ไม่มีวันหยุดคั่นโดยไม่มีเหตุอันสมควรอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับได้โรได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกอย่างเช่นในลูกจ้างไปค้ายาในบริษัทแล้วก็แน่นอนค้ายาในบริษัทเนี่ยคือต้องไล่ออกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถูกศาลพิพากษาจำคุกอันนี้ก็นายจ้างสามารถให้ออกโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน